Good morning, students in primary 5. Today meet me in Learn English with Teacher Tueanjai. I would like to teach you in new unit. It's about present simple tense. But first, we will read about a story and then I have the exercise for you. It's about translating the vocabulary again, but it's important for you. สวัสดีเด็กทุกๆท่านนะคะ ในชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้มาเจอกับ teacher เตือนอีกครั้งในรายการ Learn English with Teacher Tueanjai นะคะ ก็วันนี้ teacher ต้องการจะสอนเราเกี่ยวกับเรื่องของ present simple tense นะคะ อาจจะไม่ได้สอนแบบละเอียดนะอันนี้จะเป็นแบบสอนแบบ เป็นการปูพื้นไว้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะ teacher มีเนื้อเรื่องให้นะคะในหนังสือเนี่ยจะมาอ่านในเนื้อเรื่องว่ามันเป็นยังไงนะคะ มันมีรูปแบบการใช้ยังไงเนาะการถามความถี่ความห่างของการทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ส่วนการบ้านเนี่ย teacher ก็จะให้ทำเป็นการแปลคำศัพท์อีกครั้งนะคะในหน้าที่ 77 นะคะทำไม teacher ต้องให้แปล เพราะว่าคำศัพท์พวกนี้ก็คือต้องรู้นะคะ teacher ก็เลยต้องให้แปลนะคะเนาะโอเค ทีนี้เราไปดูวิดีโอกันเลยค่ะ Good morning, all students in primary 5. Today meet me in Learn English with Teacher Tueanjai again. Please open your book to page 73. Page 73, I will start with adverb of frequency. วันนี้นะคะเราจะมาเริ่มเรียนในหน้าที่ 73 นะคะสำหรับเด็กๆในชั้นป.5 เราจะใช้หนังสือเล่มเดิมนะคะก็คือ New Express English 5 นะคะ เริ่มในหน้าที่ 73 เนี่ย 73 เราจะมาดูนะคะ adverb of frequency ก็คือคำคุณศัพท์นะคะ ที่บ่งบอกถึงความถี่ความห่างนะคะของการทำกิจกรรมนะคะ ซึ่งเมื่ออาทิตย์ก่อนนี้teacher สอนไปแล้วนะคะ ถ้าในการทำกิจกรรมนั้นเราทำทุกวันนะคะ ก็คือทำ100%เนี่ย เราจะใช้คำว่า always เสมอนะคะ ถ้าทำเพียงแค่ 80%เราจะใช้คำว่า usually นะคะ โดยปกติ ถ้าทำ60%เราจะใช้คำว่า often มักจะหรือว่าบ่อยๆนะคะ ถ้าทำเพียงแค่ 40%นะคะ เราจะใช้คำว่า sometimes บางครั้ง ถ้า 0%ไม่เคยทำเลย เราจะใช้คำว่า never นะคะ ทีนี้เรามาดูกิจกรรมของ Lisa and Alex นะคะ Lisa and Alex นะคะ จะมีเป็นตาราง 2 ตารางนะคะ โดยจะมีชื่อรายชื่อของกิจกรรมดังนี้นะ Have English classes มีเรียนภาษาอังกฤษเนี่ย ดูที่ของลิซ่ามีกี่วันคะ มีทั้งหมด 5 วัน ของอเล็กซ์ก็มีทั้งหมด 5 วันนะคะ อันนี้เราสามารถใช้คำว่า always ได้เลยนะคะ ก็คือมีแบบสม่ำเสมอ มาดู practice the piano นะคะ practice the piano ก็คือฝึกเล่นเปียโนนะคะ ของลิซ่ามี 3 วัน แต่ของอเล็กซ์เนี่ยไม่มีเลยนะคะ ของลิซ่าเนี่ยเราเลยสามารถใช้คำว่าอะไรคะคำว่า often ได้เลยนะคะ ส่วนของอเล็กซ์ก็จะใช้คำว่า never เพราะว่าไม่เคยเลยนะ เป็นแบบตารางว่างไปเลย ต่อไป eat pizza ก็คือกินพิซซ่า ลิซ่ากิน 3 วันใน 5 วัน อเล็กซ์กินวันเดียวนะคะ กิน 3 วันใน 5 วัน สามารถใช้คำว่า often นะคะ 60%นะคะ ส่วนของอเล็กซ์เนี่ยก็จะใช้คำว่า sometimes ได้นะคะ หรือว่า hardly ใช้คำว่า sometimes ได้เนาะ แค่บางครั้งนะคะ ทีนี้มาดู play computer games เล่นเกมคอมพิวเตอร์ ของลิซ่าเล่น 3 วันก็ใช้ often เหมือนเดิมนะคะ ของอเล็กซ์3วันก็ใช้คำว่า often เหมือนเดิมนะคะบ่อยๆ watch TV ลิซ่าดูแค่2วัน อเล็กซ์ดู 3 วัน ลิซ่าดู 2 วันนะคะ เราก็ใช้คำว่า sometimes นะคะ บางครั้ง เนาะ ส่วนของอเล็กซ์ก็ใช้4นี่ครูดูผิด 4 วันนะก็ใช้คำว่า usually นะคะ usually ก็คือโดยปกติเนาะ 80%ของการทำกิจกรรม drink coffee ลิซ่าไม่เคยเลยก็ใช้คำว่า never เนาะ ของอเล็กซ์ก็เหมือนกันไม่เคยดื่มเลยก็ใช้ never นะคะ get up early ตื่นแต่เช้า ทั้งสองคนตื่นแต่เช้าเลยก็ใช้คำว่า always นะคะ ทีนี้มาดูข้างล่างเนี่ย มันจะเป็นคำถามที่เขาเอาไว้ถามในการถามถึงการทำกิจกรรมว่าเธอเคยทำกิจกรรมนี้ไหมนะคะนะ อย่างเช่น ดูนะคะ ดูที่ประโยคแรกเนาะลิซ่าคือประธานตัวเดียว ใช้ does ขึ้นมาถามนะคะ do กับ does do กับ does เนี่ย do does นะคะสองคำนี้ ถ้าเป็น verb แท้แปลว่าทำ แต่ถ้าเป็น verb ช่วยกริยาช่วยจะเอามาช่วยสร้างประโยคคำถามนะคะ ใน present simple tense ซึ่งในบทนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของ present simple tense นะคะ do กับ does do ใช้เอามาสร้างรูปประโยคคำถามในประธานที่เป็นประธานแบบพหูพจน์ ส่วน does เอามาสร้างเป็นประโยคคำถามในประธานในประโยคที่มีประธานเป็นประธานเอกพจน์อย่างเช่นลิซ่าลิซ่านี่เป็นประธานเพียงคนเดียวนะคะ เลยใช้ does ถาม does Lisa Drink coffee? ลิซ่าดื่มกาแฟไหม ดื่มกาแฟไหม No, she never drinks coffee. ไม่ เธอไม่เคยดื่มกาแฟเลยนะคะ ให้สังเกตคำว่า drinks เติม s นะคะ ในรูปประโยคบอกเล่าเนี่ย ในประโยคที่มีประธานเป็นประธานแบบเอกพจน์ เวลานำกริยามาเติมกริยาต้องเติม s เสมอ อันนี้เดี๋ยว teacher จะไปสอนใน part ที่เป็น grammar อีกรอบหนึ่ง ทีนี้มาดู do บ้าง do teacher บอกเลยว่านำมาสร้างเป็นประโยคคำถามนะคะ ในประธานที่เป็นประธานแบบพหูพจน์ นี่ก็คือประธานแบบพหูพจน์ที่ teacher เคยสอนแล้วว่าถ้ามี and เนี่ย ประธานที่มี and คือประธานที่เป็นพหูพจน์นะคะ ก็คือเชื่อมคนสองคนเข้าด้วยกัน Do Lisa and Alex have English classes? Lisa และ Alex มีคลาสเรียนภาษาอังกฤษหรือไม่ Yes, they always have English classes. ใช่ พวกเขามีคลาสเรียนภาษาอังกฤษเสมอนะคะ ถ้าประธานที่เป็นประธานแบบพหูพจน์ กริยาที่ตามมาจะไม่เติม s เนาะ แต่ถ้าเป็นประธานแบบเอกพจน์ กริยาที่ต้องตามมาจะต้องเติม s นะ ทีนี้เด็กๆเปิดมาหน้า 74 นะคะ 74 เราจะมาดูนะคะ ประโยคที่ใช้ขออนุญาตนะว่าเขาใช้คำไหนนะ เพื่อขออนุญาตนะคะ ดูที่แพทกับ Dad แล้วก็เคลลี่แล้วก็ Mom คุยกันเนาะแพทพูดว่า "Dad, may I watch TV?" พ่อขาหนูขอดูทีวีได้ไหม เขาใช้คำว่า may เห็นไหมคะ may เนี่ยใช้เป็นการขออนุญาตนะคะ may I เนาะฉันขออนุญาตนะคะ ทีนี้พ่อตอบว่า "No, I am sorry." ไม่ได้นะคะ นี่มาดูเคลลี่บ้าง เคลลี่คุยกับคุณแม่ว่า "Mom, may I use your computer?" แม่ ผมขอใช้คอมพิวเตอร์ของแม่ได้ไหม แม่บอกว่า "Sure." ได้เลยจ้า นะ ทีนี้มาดูรูปประโยคการใช้ may นะคะ เมื่อเราต้องการขออนุญาตทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เราจะเอา may ขึ้นมานะคะ ตามมาด้วยประธานก็คือตัวเราเอง แล้วตามมาด้วย verb นะคะ แล้วตามมาด้วยกรรมหรือสิ่งที่เราต้องการจะทำนะคะ May I read your newspaper? ฉันขออ่านหนังสือของคุณ อ่านหนังสือพิมพ์ของคุณได้ไหม May I have a cup of coffee? ฉันขอกาแฟหนึ่งแก้วได้ไหม May I go bike riding? ฉันขอไปขี่จักรยานได้ไหมนะคะ ทีนี้เรามาดู listen and read listen and read ก็มี บทความหรือจะมีบทความมาให้เราได้อ่านกันนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำเป็นแบบฝึกหัด เนาะ แพทคุยกับเคลลี่นะคะ จากในรูปเนี่ยแพทกำลังนั่งทำงานอะไรบางอย่างอยู่ ส่วนเคลลี่นี่กำลังดูทีวีนะคะ แพทพูดว่า How often do you watch TV? How often แปลว่าบ่อยแค่ไหนนะคะ How often do you watch TV เลยแปลว่าคุณดูทีวีบ่อยแค่ไหน เคลลี่ตอบว่า twice a week 2 ครั้งต่อสัปดาห์ ทีนี้แพทเลยถามต่อว่า Why don't you like to watch TV? ทำไมคุณไม่ชอบดูทีวีล่ะ เคลลี่ตอบว่า Because I have a lot of homework to do. เพราะว่าฉันมีการบ้านที่จะต้องทำมากมายเนาะ ทีนี้มาดูที่หน้า 75 นะคะ หน้า 75 เนี่ยน่าจะอยู่สวนสาธารณะนะคะ มี ลิซ่าแล้วก็ลูซี่คุยกันนะคะ ลิซ่าลูซี่คุยกัน It is Sunday morning. มันเป็นเช้าของวันอาทิตย์ Lisa is going for a walk and meet Lucy in the park. ลิซ่าเป็นไงคะกำลังจะไปวิ่งกำลังจะไปเดินนะคะ เดินเล่นเนาะ แล้วก็พบกับลูซี่ในสวนสาธารณะ ลิซ่าจึงพูดขึ้นว่า Good morning, Lucy. What are you doing at the park? สวัสดีตอนเช้าจ้าลูซี่ เธอมาทำอะไรที่สวนสาธารณะจ๊ะ ลูซี่เลยบอกว่า Well, I always go bike riding once a week because I don't have a lot of time. ฉันเนี่ยไป ขี่จักรยานนะคะ เสมอเนาะสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง เพราะว่าฉันไม่มีเวลามากนัก Do you usually go to the park on Sunday? โดยปกติเนี่ย เธอเนี่ยไปสวนสาธารณะในวันอาทิตย์ใช่หรือไม่ ลิซ่าเลยตอบว่า Yes, I do. I take my dog for a walk. ใช่จ้า ฉันเนี่ยพาหมาของฉันไปเดินเล่นด้วยเนาะ ลูซี่เลยพูดต่อว่า How often do you take him for a walk? บ่อยแค่ไหนล่ะที่เธอเนี่ยพามันเนี่ยมาเดิน เขาใช้สรรพนามว่า him นะ him เป็นกรรม สุนัขตัวนี้น่าจะเป็นหมาตัวผู้นะคะ สุนัขตัวผู้เนาะ นี่ลูซี่เลยพูดต่อว่า three times a week 3 ครั้งต่อสัปดาห์ ลูซี่ถามต่อว่า Are you sure he loves to walk?
คุณแน่ใจนะว่ามันเนี่ยรักในการเดินชอบเดิน ลิซ่าเลยตอบว่า Yes, of course. ใช่ใช่สิ He goes with me every time. เขาเนี่ยมากับฉันทุกๆ ครั้งเลยนะคะ มันมากับฉันทุกๆครั้งเลย Spotty, let's go. Run, run, run. หมาตัวนี้ชื่อ Spotty เนาะ Spotty ไปกันเถอะ วิ่งวิ่งนะ Goodbye, Lucy. ลาก่อน Lucy Lucy ตอบว่า Bye, Lisa. ลาก่อนลิซ่าจบแล้วนะคะ จบแล้วนะ ทีนี้เด็กๆนะสามารถอ่านตาม teacher ได้นะคะ ลองอ่านออกเสียงจะได้อ่านออกเสียงถูกเนาะ How often do you watch TV? Twice a week. Why don't you like to watch TV? Because I have a lot of homework to do. It is Sunday morning. Lisa is going for a walk and meet Lucy in the park. Good morning, Lucy. What are you doing at the park? Well, I always go bike riding once a week because I don't have a lot of time. Do you usually go to the park on Sunday? Yes, I do. I take my dog for a walk. How often do you take him for a walk? Three times a week. Are you sure he loves to walk? Yes, of course. He goes with me every time. Spotty, let's go. Run, run, run. Goodbye, Lucy. Bye, Lisa. เดี๋ยวไปลองอ่านกันเนาะเด็กๆเนาะทีนี้ เปิดมาที่หน้า 76 อันนี้ยังไม่ใช่การบ้านเนาะ แต่ว่า teacher จะพาเด็กหัดฝึกแต่งคำถามนะคะ โดยใช้ how often เนาะ how often อันนี้เป็นไงรูปแรกคือรูปอะไรคะเด็ก go bike riding เนาะขี่จักรยาน รูปที่สองคือ อ่านหนังสือพิมพ์ก็คือ read newspaper อันที่สามคือแปรงฟันก็คือ brush teeth รูปที่สี่ดูทีวีก็คือ watch TV รูปที่ห้ากวาดบ้านก็คือ clean up the room รูปที่หกว่ายน้ำก็คือ go swimming นะคะ ทีนี้เรามาดู activity ของ Lucy and Lisa กันนะคะ Go bike riding Lucy ทำ three times a week. Lisa ทำ four times a week. Read newspaper Lucy ทำ seven times a week. Lisa ทำ five times a week. Brush teeth แปรงฟัน Lucy ทำ two times a day. Lisa ทำ three times a day. Watch TV Lucy ทำ six times a week. Lisa ทำ seven times a week.
Clean up the room Lucy ทำ two times a week. Lisa ทำ four times a week. ข้อ 6 go swimming ไปว่ายน้ำนะคะ Lucy ทำ three times a week. Lisa ทำ one times a month. One times a month ก็คือ 1 ครั้งต่อ 1 เดือน ไออันนี้ก็คือ week เนาะเป็นสัปดาห์นั่นเอง ทีนี้มาดูการตั้งประโยคคำถาม ถามอย่างไรอยากจะต้องการต้องพูดอย่างไรนะคะ เพื่อจะต้องการทราบถึงความถี่ความห่างในการทำกิจกรรม เราจะใช้ถามด้วยสำนวนนี้นะคะ How often does นะคะ How often does how often ก็คือ บ่อยแค่ไหนนะคะ ส่วน does เนี่ย teacher บอกแล้วว่า เอามาสร้างเป็นประโยคคำถามในประธานที่เป็นเอกพจน์ ซึ่งลูซี่เนี่ยเป็นประธานเอกพจน์นะคะ เพราะมีคนเดียว เนาะ How often does Lucy go bike riding? Lucy ไปขี่จักรยานบ่อยแค่ไหน ดูซิลูซี่ขี่จักรยานบ่อยแค่ไหน go bike riding Lucy ไป 3 ครั้งต่อสัปดาห์เราก็บอกว่า she goes bike riding three times a week. เธอไปขี่จักรยานนะคะ 3 ครั้งต่อสัปดาห์ สังเกตว่าคำว่า goes เติม es นะคะ เพราะว่าประธานเป็นเอกพจน์นะคะ อันนี้teacher จะมาสอนในที่เป็น part ของ grammar อีกครั้งนะ ถ้าต้องการจะถามว่าลิซ่านะคะ แปรงฟันกี่ครั้ง เราสามารถถามได้ว่า How often does Lisa brush teeth? How often does Lisa brush her teeth? ลิซ่านะ แปรงฟันของเธอบ่อยแค่ไหน ดูซิลิซ่าแปรงฟันกี่ครั้งต่อสัปดาห์กี่ครั้งต่อวันตัวทีเด็กๆ3 ครั้งต่อสัปดาห์แล้วก็บอกว่า she brushes her teeth three times a day นะคะ three times a day เนาะ ทีนี้เราต้องการถามว่าลูซี่ไปว่ายน้ำสัปดาห์ละกี่ครั้งลูซี่ไปว่ายน้ำบ่อยแค่ไหน ก็จะถามว่า How often does Lucy go swimming? How often does Lucy go swimming? ไป3ครั้งต่อสัปดาห์ก็จะบอกว่า she goes swimming three times a week นะคะ โอเค ประมาณนี้เนาะ การบ้าน teacher จะให้เราไปแปลคำศัพท์ใน รูปนะคะ แปลคำศัพท์ในนี่แหละคลังคำศัพท์นะคะ ก็คือ say the word นะคะ มีคำว่า snake lake dad hope rope comb fierce fight foolish นะคะ ไม่ต้องทำในกระดาษแล้ว สามารถเขียนไว้ข้างบนเลยนะคะ เขียนข้างบนนะ เขียนข้างบนคำศัพท์อย่างนี้คำว่า snack ก็คือแปลว่าขนม leg ก็แปลว่าขาดใช่ไหมคะ ทีนี้ที่เหลือไปแปลมานะคะ แปลเสร็จเด็กๆทำไงคะ ถ่ายรูปส่งใต้คอมเมนต์ teacher เนาะ โอเค ครั้งนี้นะคะ วิดีโอนี้ขอจบการสอนออนไลน์เพียงเท่านี้ในครั้งหน้าเราจะมาขึ้น part grammar นะคะ โอเค ขอให้เด็กมีความสุขในการเรียนออนไลน์ สวัสดีค่ะ